โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Ultra 31 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์ผมต้องขอเกริ่น story ของ ID นี้ก่อนเลยละกันนะ ID นี้เนี่ยเป็น ID ที่มี story น่าสนใจมากที่สุดในรอบปีนี้ของผมเลย ก็คือเขาเนี่ยนะทำการเริ่มฟาร์ม ruby ตั้งแต่เลเวล 1 จนถึงตอนนี้ โดยที่ไม่ใช้ ruby เลยแม้แต่ ruby เดียว แล้วก็เป็นสายฟรีล้วนๆ ไอตัวที่ทางบ้านเห็นมันยืนอยู่บนฐานในตอนนี้เนี่ย คือเขาเนี่ยนะใช้การ์ดกาชาเล็มมาทั้งทางเลย แล้ว ruby ที่เขาสะสมมามากกว่า 365 วันเขาบอกผมว่า ให้ผมเนี่ยนะทำการเปิดกาชาล่าเกียร์คริสต์มาสมาแบกทีม โอเคครับ ทางบ้านคิดว่า 7,900 ruby เราจะได้รับเกียร์คริสต์มาสมาอยู่ในการครอบครองทั้งหมดกี่อัน ผมถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะสำหรับทางด้านคลิปนี้ที่ผมจะได้ทำการใช้พลังของความพยายามของเขามาทั้งหมด 1 ปีกับการละเลงคลิปทั้งหมด 10 นาที โอเคครับ ผมขอบคุณคุณโต้มากๆเลยนะ ที่ได้ทำการส่ง ID นี้ มาให้กับทางด้านช่องKORNSUSของเราได้ทำการแจ้งเกิดนะ 7,900 ruby กับตู้กาชาเกียร์คริสต์มาสโคตรหลุด rate เดี๋ยวเรามารอดูแล้วกัน เปิด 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 โอเค รอบแรกถือว่ายังเป็นรอบซ้อมนะ แต่ทุกการเปิดทุกครั้งเนี่ยของเกียร์คริสต์มาสเนี่ยคือมันจะดีกว่าเกียร์ของรอบอื่นอย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าเราเนี่ยนะจะได้รับเกียร์คริสต์มาสแน่นอนเลย1ชิ้นจากตู้กาชาเท่าที่ผมเนี่ยจำไม่ผิด โอเคครับ เปิด เป้าหมายของผมนะ ผมคิดว่าต่ำๆเนี่ย เราควรจะได้รับกระดิ่งนะ10 อันต้องมีกระดิ่งอย่างนี้นะ คือต้องการขั้นต่ำ10 อัน แล้วก็เกียร์8ดาวสัก3 ถึง 5 อันนะผมว่ากำลังโอเคและ แต่ถ้าได้มากกว่านี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นโบนัสของ ID คุณโต้เลยนะ โอ้โห การเปิดกาชา 3 ครั้ง ค่อนข้างขมขื่นเลย ผมเห็นทางบ้านแอคกันในกลุ่มนะ 200 ruby ดีไหมครับ แล้วก็แคปมามีเกียร์ 8 ดาวอยู่ 2 อัน มีเกียร์ 7 ดาวอีก 1 อัน ที่เหลือเป็นเกียร์คริสต์มาสนะ โอ้โห ผมบอกเลยแม่งดวงโคตรลัน แล้วก็ตัดภาพมาตอนที่เหลือ 6,500 ruby เลยละกันนะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางให้กับทางบ้านได้อย่างดีเลยสำหรับคนที่วางแผนเอาไว้ว่าจะเล็มสัก 6,000 7,000 ruby สำหรับทางด้านเกียร์คริสต์มาสโอ้ย มาแล้วหนึ่งว่ะเพื่อน เกียร์ธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ลีกลูกออสยันลีกตำนาน โอเค แล้ว ruby ที่เรายังเหลือก็คือ 6,300 ruby ผมบอกเลยว่าจัดไปชุดใหญ่ไก่จัมโบ้ เปิด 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 วันนี้ไอ้กอนต้องสร้างชื่ออะอย่างน้อยทางบ้านต้องมีรอยยิ้มนะ ไม่เป็นไรตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้กระดิ่งมาประมาณ 5 อันได้แล้วนะสำหรับประมาณ 1,000 กว่า 1,000 ถึง 2,000 ruby ถ้าอุ้ยเกียร์7ดาว ถ้าเกิดใครที่วางแผนว่าจะเก็บกระดิ่งคริสต์มาสสัก 10 อันนะ ผมคิดว่า 2,000 3,000 ruby เนี่ยน่าจะชัวร์แล้วคุณสามารถใช้งานได้ยาวเลยประมาณ 1 ปี แล้วถ้าเกิดคุณสร้างตัวได้เมื่อไหร่นะ คุณค่อยเริ่มเล็มเกียร์7ดาวก็ได้ เกียร์7ดาวที่เป็นอัปเกรดธาตุกับรถแร่โอเค ตอนนี้ผมคิดว่า คือเกียร์คริสต์มาสอ่ะ มันทำมาให้งบน้อยได้เฉิดฉายของจริงเลยนะ เกียร์ที่มี option ทักเทียมกับเกียร์7ดาวหลายๆอันแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยค่อนข้างโอเคจัด โอ้โห ตอนนี้เกียร์8ดาวต้องมาได้แล้วนะ คือมีเกียร์8ดาวตั้ง4อันน่ะ ควรจะ drop ให้เราสักหน่อย เพราะว่าเราเนี่ยเปิดกาชาไปมากกว่า 2,400 ruby แล้ว เปิด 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 วุ้ย โอเค โอเค อย่างน้อยก็ได้รับเกียร์ชิ้นนี้มา แม้ว่ามันจะเป็นแค่เกียร์6ดาวนะ แต่ว่าค่าพลังของมันเนี่ยทักเทียมกับเกียร์อาวุธลิโอนาร์ดบางชิ้นได้เลย เปิด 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 โอ้โหทำไมไอ้กรมันไม่สร้างมีไม่สร้างชื่อบ้างวะ ผมเนี่ยอยากจะเปิดแล้วได้รับเกียร์8ดาวสัก3อันจากการเปิด200 ruby อ่ะ คือถ้าเกิดใครที่เปิดกาชานะ แล้วได้รับเกียร์8ดาวมากกว่า3อัน การเปิด200 ruby เนี่ยอย่าลืมแคปมาแอคทางด้านเพจ KORNSUS ของผมทีนะ ผมอยากเห็นเป็นบุญลูกตาว่ะ โอเค เปิด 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 โอ้โห ทำไมหลังๆมันเริ่มโดนวะ ID ของเขานี่คือมันจะแสบแผลคูณ2นะ1เลยคือเขาเป็นสายฟรี2เลยคือเขาเก็บมาทั้งปีอะไอ้ก่อนแม่งจะสร้างชื่อให้เขาสักหน่อยเหลือ 4,900 ruby เราเดินทางไปมากกว่า 3,000 ruby แล้วนะในจังหวะนี้ เปิด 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 โอ้โห เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยไอ้ก่อนเครื่องติดแล้วอ่ะเพื่อน ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่อง KORNSUS หน่อยครับ มาไอ้กอนล่างทองต้องมา จังหวะนี้ทุกอย่าง เปิด เปิด8ดาวอาวุธ8ดาวช่องกลาง8ดาวช่องท้ายไม้หมด โอ้โห หนักจัด5ดาว6 5ดาว6ดาวนี่คือมากันลืมเลยนะ <laughs> โอเค ไอ้ที่ผ่านๆมา ถือว่าแล้วก็แล้วกันไป ได้เกียร์ชิ้นนี้มาถือว่าแบบมันบรรเทาได้หลายอย่างอยู่โอเคครับก็ได้รับเกียร์ปืนคริสต์มาสมาอยู่ในการครอบครองแล้วนะเปิด เปิด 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 เปิดโอเค แต่มันถ้าถามว่ามันดีพอไหมผมตอบตรงนี้เลยว่ามันยังไม่ดีพอ เปิด เอาหน่อย โอ้โห คีมาก็ยังดีไอดีของเขาเนี่ยกำลังสร้างนะคือแบบได้รับเกียร์อะไรก็ตามอ่ะมันเป็นผลดีต่อไอดีของเขาทั้งหมดตอนนี้เหลือ 3,700 รูบี้แล้วสำหรับใครที่กำลังวางแผนจะเปิดนะดูคลิปนี้แล้วน่าจะรู้แล้วน่าจะรู้แนวทางแล้วแหละ ผมคิดว่าถ้าเจอกับตู้กาชาแล้วกำลังคาดหวังเกียร์8ดาวอยู่ผมบอกกับคุณตรงนี้เลย ไม่หมดก็เหลือน้อย ตอนนี้เราเหลือ 3,500 รูบี้แล้วนะแต่เกียร์คริสต์มาสเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันจะได้รับ การการันตีเป็นเกียร์ Collabo Ranger ถ้าเราไปเปิดกล่องการันตีเนี่ยนะเรายังมีลุ้นเกียร์8ดาวสุดเทพของรอบนี้อยู่เปิด เปิด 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 เอาละเริ่มโดนล่ารอยยิ้มต่อแล้วนะก็คือแบบเล่นเกมนี้เริ่มจะเป็นไพโบล่าแล้วนะเพื่อนคือเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวสะอื้นนะโอเค หูขนแม่งลุกตูดเลยว่ะตอนนี้เหลือ 2,900 รูบี้แล้วนะครับ คือเราเปิดไปมากกว่า 5,000 รูบี้แล้วอ่ะ เปิด เอาหน่อยเฮ้ยเกียร์8ดาว โหมันมี buff คริสต์มาสไหมวะโอเคเทียนพรรษามาถือว่าไปต่อได้อยู่ตอนนี้เหลือ 2,700 รูบี้แต่เกียร์พรรษานะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกียร์7ดาวที่กากติด top 5ของเกมนี้ถ้าไม่นับเกียร์แจกฟรีอ่ะ โอเคครับตอนนี้เหลือ 2,500 รูบี้แล้วเปิด โอ้โห8ดาวมาหน่อยดิเฮ้ย1 ปีที่เขาเก็บมาถ้าเขานั่งอยู่ข้างหลังผมนะผมเดิมพันได้เลยอะต่ำๆต้องมี3แผลเย็บไม่ต่ำกว่า37เข็ม เปิด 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 โอ้โหหนักเลย เอาไงดีวะผมต้องทำยังไงให้เกียร์มัน drop วะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมถือว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้ววันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่เสียใจเยอะอะคืออย่างน้อยเราก็ได้ทำเต็มที่แล้วอะเหลือ 1,900 ruby ตอนนี้งบประมาณของเราเนี่ยเหลือเพียงแค่ 1,000 ruby สุดท้ายแล้วนะ ที่มันจะชี้ผลว่า ID ของผมเนี่ยมันจะเกิดขนาดไหน ID ของคุณโต้มันจะเกิดขนาดไหนนะ โอเค 1,700เปิด เปิด เปิด โอ้โหหนักเลยอะคือแบบ 7,000 ruby ได้รับเกียร์8ดาวชิ้นเดียวจริงหรอ แม่งโคตรแผลแสบอะ แต่ว่าคือการันตียังพอมีได้ลืมตาอ้าปากอยู่นะ แล้วเขาเนี่ยคำนวณมาเหมือนคำนวณมาดีแล้วอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเปิดเกียร์ไปครบ 7,000 ruby แล้วให้ผมเนี่ยนะทำการเปิดตู้ตัวอีก 900 ruby เพื่อเอาตัวบินมาแบกทีม โอ้โหกลืนน้ำลายเลย 200 ruby สุดท้ายอ่ะ ผลลัพธ์ของเราก็คือยังได้รับเกียร์ 8 ดาวเพียงแค่ 1 อัน เท่านั้น แล้ว 7 ดาวอีก 1 อัน เป็นเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะ ถ้าถามผมว่ามันดีไหม ผมยังพูดได้ไม่เต็มปากว่ามันดี โอ้โห หนักจัด ไอ้แผนนี้แม่งเอ้ย ก้อนคันหัวว่ะ ไป วัดเลย 900 ruby ยังน้อยไม่ได้ตัวขอเกียร์ ไม่ได้เกียร์ขอตัว โอ้โห นั่นไงเพื่อน โดนว่ะ300 ruby แรกนะ ไอ้กรเสียอาการแทนเลยอะ คลิปนี้นะหูตูบ เปิด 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 โอ้ย โกโก้แอลลี่ ถือว่าได้ลืมตาอ้าปากอยู่นะสำหรับทางด้าน ID ของเขา แต่คือแบบลืมตาได้ครึ่งหนึ่งเหมือนคนตาตี่อ่ะ แต่ว่าเรายังมีกล่องการันตีให้ซัดอีกไง โอเคครับ กล่องการันตี กล่อง 3,000 ruby มา ก่อนที่ผมจะเปิดกล่องนี้นะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ID เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะ ก็คือในตอนนี้เนี่ยทางเพจKORNSUSของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 130,000 คน เปิดให้บริการ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกัน เกียร์ธาตุมืดอัปเกรดธาตุมืด เปิดวุบ ปุ้ง โอ้ย ถือว่ายังพอกอดคอเดินกันได้อยู่แต่กอดคอไม่แน่นนะ คือแบบกอดคอแบบหลวมๆอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเดินผ่านอะไรแรงๆ หรือว่าเดินผ่านระนาดนี่คือแบบมือหลุด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดได้เกียร์8ดาว อัปเกรดมืดอีกหนึ่งอันก็อาจจะกอดคอกันแน่นขึ้นก็ได้นะ เปิดวุบปุ้ง โอเคกอดคอหลวมเหมือนเดิม ยังดีกว่า6ดาว แล้วกล่องสุดท้ายแน่นอนเลยครับต้องเอาเป็นอัพมืดนะ ก็สำหรับทางด้าน ID ของคุณโต้ในคลิปนี้ ผลประกอบการคือ โอ้โหเขาเก็บขนนกมา 70,000 อ่ะคือแบบต้องพยายามขนาดไหนอะเลเวล Ultra 31โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมต้องขอตัวก่อนละกันเพื่อนผมเริ่มระแวงหลังอะตอนเนี้ย